สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่ากล่องจัดเต็ม Sunlight นะครับเพียงแค่ 8 คูปองเท่านั้นไม่รู้ว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วัน4ถึงวันที่ 10นะครับก็ราวๆ6วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นกล่องนะทุกคนโดย 1 กล่องเนี่ยนะครับคุณจะมีโอกาสได้รับแบบว่าของรางวัลมากมายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับให้ไปที่ร้านค้าแล้วก็ไปที่ item นะครับแล้วก็ กดซื้อนะครับมันจะขึ้นมาบอกนะว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ว่านะครับผมโอกาสออกของพวกรูปโปรไฟล์ท่าเต้นอิโมจิเนี่ยอยู่ใน 9.9% นั่นเองนะครับก็ประมาณ 10% แหละนะรวมถึงกรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับน่าจะเป็นพวก เนี่ยทั้งนี้หมดเลย <laughs> สมมติคุณโชคดีคุณจะได้ตอนไอ้พวกกล่องพวกนี้ระหว่างการสุ่มนะครับแต่ถ้าสมมติคุณเปิดครบ 50 กล่องนะครับหรือว่าคุณจะซื้อเป็นโปรโมชั่นเลยก็ได้นะครับ50 กล่องราคา 350 คูปองถูกกว่าปกติ 50 คูปองเนี่ยก็ จะสามารถประหยัดแล้วก็สามารถที่จะ ได้ตราอัญเชิญนะครับ การันตีเอ้ยเป็นกล่องนี่ทุกคนมันคือกล่องนะ เฮ้ยมันคือกล่องนี่หว่า มันอ๋อตาเชิญ skin Sunlight อ๋อเป็นตาเชิญ skin ทุกคนสรุปก็คือกล่องเนี้ยคือมันเหมือนกับตาเชิญ skin แหละราคา350คูปองสมมติคุณซื้อเสร็จแล้วคุณจะสามารถเลือกรับหนึ่ง skin ระหว่าง skin ของอาเลนหรือว่า skin ของอิลูเมียได้นั่นเองนะครับแต่ว่านะครับระหว่างทางที่คุณสุ่มเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับของรางวัลพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับระหว่างทางที่คุณสุ่มนะโอเคประมาณนี้สำหรับรูปแบบของกิจกรรมสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคหมดแล้วทุกคนคลิปนี้ทุกคนสามารถปิดไปได้เลยนะครับโดยวันนี้ผมก็ <coughs> จะ ได้หมดหนึ่งรอแล้วกันนะครับที่ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์คลิปนี้เพราะว่าคลิปที่แล้วอ่านแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอัดต่อกันเลยทุกคนอัดต่อกันเลย นะครับแต่ว่าตอนที่ผมลงเนี่ยจะลงแยกกันหน่อยแน่นะครับประมาณนั้นเลย ถ้าถามว่าผมง่วงหรือยัง ง่วงนานแล้วครับ แต่มันมีเรื่องราวให้ผมนอนไม่หลับ <laughs> สยองจัดทุกคน <laughs> กูเจอแวนอีกแล้วโอ้ วันนี้มันแวนอะไรแวนเวอร์วะ แวนฟีเวอร์ สยองตลอดเลยเจอแต่แวนนะแต่ตอนตามเมื่อกี้ผมตบกอเลสเลยนะอาจจะฟุกแต่ก็พอได้อยู่ออกชิ้นแรกโอ้โหออกชิ้นแรกคือรู้เลยว่า แล้ว rune เขาไป rune เยอะด้วยคน rune เลือดเยอะนะทำไมเขาเลือดเยอะกว่าผมวะ ฮะ เลือดเขาเยอะกว่าผมได้ไงวะเขาเอา rune เลยมา แต่พลังโจมตีผมเยอะกว่าแต่ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยแต่เลือดมันเยอะกว่าเฮ้ยกูงงว่ะเฮ้ย อะไรอ่ะคืออะไร เฮ้ยทุกคนมันคืออะไรวะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ rune ก็อันเดียวกันน่ะผมงงว่ะทุกคนเราก็ใช้ rune อันเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ เราใช้ rune อันเดียวกันไม่ใช่เหรอวะทุกคนแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะ rune อันเดียวกันแต่ผมมี critical ป่ะวะงงว่ะเฮ้ยนี่แค่นี้เลือดอย่างเยอะแล้วมันออกเวททุกคนจะหยองจัด โหยี่สยองจริง โอ้ยเกือบตาย มันคืออะไรอ่ะมันออกของเวทด้วยทุกคนสยองจัดเลย อ๋อคือออกของเวทแล้วมันได้เลือดปะอย่าบอกนะเทคนิคใหม่นะกูต้องจำอีกแล้วเนี่ย กูเดินหมดเลยเดินหมดเลยเดินหมดเลยคลิปว่าอย่าลืมทุกคนคลิปสำคัญนะ เราตี stack นะเราตี stack โอ้โหดูมัน stun ดิ stun รัวๆทุกคน <coughs> แต่ว่าเราก็คือเอาตังไป buff ช่วงแบบพวกของ เลือดพวกอะไรพวกนี้หมดเลยนะ มันตีได้ผมเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งโอเค แล้วผมก็หนีละ <laughs> อยู่ดีก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับทุกคนสยองจัดแต่ถ้าแพ้ไม่เป็นไรนะ แพ้น่าจะต้องกดอีกตาหนึ่งนะไม่ถึงครบ8 นาทีพอดีนะครับแต่ว่า เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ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  ถึงไหมน่ะถึงเลือดไหมน่ะถึงเลือดไหมน่ะถึงเลือดไหมน่ะโอ้โหสยองจัดทุกคน วิไอ้ชนี่ ถ้าจะแพ้แล้วทุกคน <coughs> มันออก step แบบออกเวทก่อนนะงงว่ะเฮ้ย step อะไรวะ ได้ความรู้ใหม่ทุกคนนะ ตายกูดิมึงตาย จบแล้ว มึงไม่ตายกูก็จบแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะ เน็ตผมไหลด้วยทุกคนไม่ได้ใช้เน็ตตัวเองนะหายไหลยังอ่ะ คืออ้างเน็ตไม่ได้เพราะว่าตอนที่ผมแพ้นี่คือเน็ตมันหายแล้วนะ อ้างเน็ตไม่ได้ทุกคนจริง ดูเลือดมึงดิเงินเท่าไหร่เนี่ย โหต้องยอมอ่ะทุกคน เงินมัน 3,900 เลยวะไอ้เหี้ยเอาเงินมาจากไหนแย่วะ ผมงงตั้งแต่รูนแล้วนะมันเอารูนมาชนแวนโดยเฉพาะเลยอะไอ้เหี้ยนี่แม่ง ของแท้ว่ะ กลางคืนแม่งมีแต่เรื่องให้นอนไม่หลับทุกคนจริงๆนะ <laughs> มีแต่เรื่องให้นอนไม่หลับแต่ว่าตอนที่แล้วผมใช้ดวงไปหมดแล้วนะครับชนะนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับไม่เหลือดวงแล้วแหละแม่งสยองจัด โหซูพีม ชนะได้แค่เกมแต่ว่าไม่อาจชนะใจเขามึงจะพูดทำไมอ่ะไอ้นี่ ถ้าพูดทำไมอ่ะฮะ ชนะแค่เกมแต่ไม่อาจชนะใจเขา ดีนะกูแพ้มึงมาไอ้สัสเอ้ย ดีนะผมแพ้มันมา งั้นผมจะแบบถึงผมจะแพ้ในเกมแต่ผมชนะใจเขาได้ไหมเล่นแบบกลับกันอะไรเงี้ย
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม
เฮ้ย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  ผมลงคลิปทุกคนลงคลิปนะ <coughs> แล้วผมลืมเปลี่ยน ว่ะโอเคจะครบ10,000 ซับแล้วนะ สยองจัดแล้วชิ้นแรก ถ้าอันแดงคือดีกว่านะ ถ้าขึ้นสแต็กเร็วกว่าคือดีกว่าทุกคน แล้วก็ออกเวทนะต้องออกเวทนะ ต้องออกเวทด้วย ผมเห็นมันออกอ่ะออกตามเลยแล้ว เลือดหิวเลือดเด้งเลือดเด้งเว้ยผมจำมาจากตาเมื่อกี้เขาเรียกว่าเจ็บแล้วจำแล้วเป็นคนเจ็บแล้วทนแล้วเป็นไหมอ่ะสยองไหมล่ะมึงสยองไหม เอ้ยมาดิ มาดิ มาดิมาดิ เดี๋ยวรีบอัพเวลจะได้เวลจะได้เงินจะได้ขึ้นเฮ้ย เฮ้ยทำไมคนอื่นมาเล่นโหดจังวะผมเล่นก้ากากกว่าทุกคนแต่มันมี flicker นะมัน flicker เล่นได้นะ ผมไม่อยากแพ้สองตารวดอะผมจะสยองไปไหนวะเฮ้ยแล้วผมไม่ได้ออกอะไรสักอันเลย ออกของอย่างลน ลนเกิน เก็บเรียบไปแล้วนะ แวะมาตีป้อมป่ะน้องไม่แวะเหรอ เอาของเวทนะเรามาดูซิว่าเราจะได้ไหมทุกคนเฮ้ยมัน ulti อ่ะมัน ulti บวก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 เฮ้ยชนะแล้วเนี่ย เรียบร้อย เย้ ในที่สุด อย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆให้กูเกิดขึ้นละวันนี้ละวะ เฮ้ยไม่ดีละอันนี้ไม่ดีละ เฮ้ยมาดิมาดิมาดิเร็วเร็วคลิปมา เร็ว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 ไม่ตลกไม่ตลกโอ้โห เชียเอ้ยออกของเวทใครมันสอนกูวะเนี่ย มันก็ไม่ค่อยโหดแต่เงินมันนำแล้วเปล่าทุกคนเฮ้ยดูมันบูตตังค์ด้วยวะของเวทอะไม่รู้วะ ไม่รู้นะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 1-1 แล้วกันนะครับ ก็ตอนแรกอาจจะนอนหลับอยู่แล้วทุกคนแต่มันมีเรื่องให้นอนไม่หลับต้องลงอีกคลิปหนึ่งจะนอนหลับนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผมบ๊ายบาย